สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม ที่เขามาเบิ่งแล้วรับชมนะครับผมนะครับ มื้อนี้มาอัปเดตนะครับผมอัปเดต ประจำเดือนนะครับผมนะครับ โดนๆนะครับจังมาอัปเดตให้พี่น้องชมนะครับเทื่อนึงนะครับผม นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องชมนะครับพี่น้อง FC ที่ ติดตามนะครับแล้วก็พี่น้องที่เขามาเบิ่งแล้วก็รับชมใหม่นะครับผมฝากพี่น้องกดติดตามนะครับให้ ช่องรวมพลของเรานำเนเด้อครับเด้อนะครับผมนะครับเพื่อจะให้เป็นกำลังใจนะครับผม เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะครับ วันนี้มาอัปเดต อู่ช่างไลนะครับคือเก่านะครับผมบ้านโนนงามนะครับตำบล โนนงามนะครับอำเภอปทุมราชวงศานะครับจังหวัด อำนาจเจริญนะครับผมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อู่คุณพ่อช่างไลเพิ่นนะครับผม บรรยากาศกับช่วงเย็นๆนะครับผม ครับฝนตกเช้าไหมนะครับ ฝนต้องกระเอียน สร้างมันกระเฮ็ดงาน คือเก่าคือเดิมนะครับ สร้างกับสร้าง เก่าๆนะครับ สร้างเก่าๆนะ เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ
เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ
เฮ็ดรถคันเดียวบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> เฮ็ดคันเดียวแต่หลายเทื่อ
หลายเทื่อ
<laughs> มันคือกันเนาะแม่นบ่
ครับ
โอ้ยเฮ็ดคือกันพี่น้องก็สร้างคือกันว่าจากได้คือกันว่าซั่นนะครับ อยากได้คือกันอยากได้คันคือพ่อใหญ่นี่เด้ว่าพี่น้องว่านะครับ ที่พี่น้อง เบิ่งคลิปนะครับพี่น้องก็ ถามไถ่กันเข้ามานะครับว่า เอาอู่ใดดีนะครับ สิซื้ออู่ใดดีสร้างนะครับ พี่น้องโทรมาถามเลยนะครับถามทั้งช่องรวมพลของเฮาเลยนะครับผมนะครับ ก็ บอกได้คำเดียวนะครับอู่ที่เพิ่น เฮ็ดงานนะครับงานเพิ่นบ่จะขาดบ่ค่อยขาดปานใดนะครับผมนะครับ ก็เลือกเบิ่งเลือกหาเอานะครับผมนะครับ สำหรับผมแล้วก็ ที่ทายประจำก็ อู่พ่อช่างไลเพิ่นนะครับผมนะครับที่มา เป็นสปอนเซอร์นะครับของช่องรวมพลนะครับผมนะครับ เป็นสปอนเซอร์ของช่องรวมพลเลยนะครับผม ก็ได้มาอัปเดตให้เพิ่นประจำนะครับผม ให้พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ได้เบิ่งนะครับได้เบิ่งนะครับเพื่อจะ ได้เห็นคลิปนะครับใหม่ๆนะครับผมได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับผม บางครั้งบางเทื่อนะครับผม คลิปมันอาจจะบ่ได้ อาจจะบ่ได้เด้งขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อาจจะบ่ได้เห็นนะครับผม ในสิ่งที่ ช่องระบนเฮาลงไปนะครับผ่านๆไปนะครับผม ก็เพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นนะครับอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ครับ ครับ งานเพิ่นสร้างขึ้นใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับผม สร้างขึ้นใหม่ นะครับ พี่น้องทางอุดรนะครับเพิ่นสร้างไว้นะครับตัวนี้ครับ พี่น้องทางอุดรนะครับ
อันนี้ทรงอุดรอันนั้นทรง แมวยัง ไล่แถวแม่
ขั้นเสียดแล้วนะครับพร้อมส่งนะครับผมนะครับ มื่นครับผมสวัสดีครับพ่อครับนะครับผมครับ สำหรับมือนะครับคุณพ่อทรงใสนอครับ
ตรงมัน ตำบลเหล่าหมี ตำบลเหล่าหมีอันมุกดาหารครับ
ทรง ตำบลเราหมีนะครับเนาะ
แม่น
มุกดาหารนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับผมมือนะครับคุณพ่อจะ นำทรงนะครับผมสียอดฮิตเลยนะครับตอนนี้นะครับสีสมๆนะครับผม สีส้มนะครับว่ามันขั้นเดียวกันนะครับพี่น้องนะครับผมนะครับพี่น้องสร้างสีส้มคือกันนะครับผม
แม่น
ครับ
ช่วงนี้สมซี
รูปลักษณ์ก็จะ ครับ คือกันนะครับเป็นเครื่องยนต์ของนิสสันนะครับคุณพ่อก็เนาะ
แม่นนี่ยนต์
เป็นเครื่องยนต์
รถยนต์นิสสัน 3,000
นิสสัน 3000นะครับเทอร์โบนะครับผม นะครับ ตัวนี้พี่น้องเพิ่นบ่ใส่อินเตอร์นะครับก็เลยต่อก็เลยตรงนะครับครับสายตรงนะครับผม นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับผม ตัวนี้เป็นดำนะครับคุณพ่อเนาะ
แม่น
ตัวนี้เป็นดำนะครับผมตัวนี้ ขากล่องกับปเดมา เอาลงอยู่ในรถคันนี้เถ่า ครับ คันเกียร์ เล่าใจวัยรุ่นนะครับผมคันเกียร์นะครับ เป็นคันเกียร์ที่สูงนะครับผมคันเกียร์สูงบ่ใส่ว่าสิบ่ดีนะครับพี่น้องเข้าง่ายนะครับผม ครับเข้าง่ายนะครับสำหรับเกียร์คันเกียร์สูงๆนะครับผมนะครับ เป็นตัวนี้เป็นดำนะครับเป็นดำเปิดคางมันบอกครับคุณพ่อ
แม่นเปิดคางได้ทั้ง
เป็นดำเปิดคางได้นะครับผม
สามด้าน
เปิดคางได้เปิดท้ายได้นะครับ
แม่น
เป็นกระบะเปิดท้ายได้นะครับผมนะครับ
สามด้าน
ถ้าดำก็จะมีปากนกแก้วนะครับผมสำหรับเปิดฝาท้ายนะครับผมนะครับ ว่าดำก็เปิดได้ดำก็เปิดได้นะครับผม
ตัวนี้เป็นคัสซี่ของ D-Max ตัวนี้
ตัวนี้ใส่กระซี่ดีแม็กนะครับเนาะคุณพ่อ
แม่นเป็นคัสซี่
นะครับ
D-Max
ครับตัวนี้ใส่กระซี่ดีแม็กนะครับผม ใส่กระซี่ดีแม็ก นะครับเป็นกระซี่ใหม่บอกครับคุณพ่อ
แม่นคัสซี่นี่
เป็นกระซี่เบิกใหม่นะครับผมนะครับตัวนี้ นะครับ
ดำใส่เป็น2 ตัน
ดำนี่เพิ่มกำลังขึ้นบอกครับคุณพ่อ
แม่นใส่2 ตันมันที่ยกได้ประมาณ6-7
เป็นดำ2ตัน 6 ถึง 7 ตันเนาะครับ
แม่นครับ
จะยกได้6 ถึง 7 ตันนะครับ
แม่น
คุณพ่อโซโล่เบิ้งนะครับจักหน่อยเนี่ยครับ โซโล่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมถังน้ำมันหน่อยๆนี่มันจุได้จักลิตรครับคุณพ่อ
30 ลิตรนี่30 ลิตรคือสิไปไกลอยู่
30 ลิตร โอ้30 ลิตรก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ <laughs> อ้าวคุณพ่อจะเทสระบบนะครับ ส้มนะครับผม นี่ก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ติดง่ายนะครับผม ติดง่ายดำขึ้นง่ายนะครับผม ครับ ดำก็ขึ้นได้สูงนะครับผมสำหรับดำนะครับ
อันนี้บ่ครับจะไปส่งมือครับ โอ้ เฮ็ดแล้วแต่เอิงนี่จะได้
<laughs>
นี่บ่จะไปมืออื่น
แม่น
โอ้
ก็ขึ้นได้สูงนะครับ
รถดำเด้อนี่เนาะ
รถดำครับ
รถดำบ่
เคยเห็นอยู่บ่ครับรถดำ
นี่ล่ะยังว่าเพิ่งก็มาเห็นนี่ล่ะ
ขึ้นได้สูง สร้างแนะนำพี่น้องเนี่ยอีหยังมันดีๆก็แนะนำพี่น้องเนี่ยพี่น้องก็คือจังโทรมาถามแต่ซ่องร่วมพ้นจะ
เออ
นะครับ
ดำนี่
ถามเจ้าแก่
ดำนี่ดำไหม
ดำนี่เบิกไม่นะครับเนาะ
แม่นดำไหม
ดำคุณพ่อเป็นเบิกไม่นะครับคุณมือนี้นะครับคุณมือนี้ราคามันก็บ่สูงนะครับคุณพ่อเนาะนะครับเบิกใหม่เลยเบิกมาใส่ให้ลูกค้าใหม่นะครับจังบ่ได้มีปัญหาอย่างหลายเนาะนะครับ
แม่น แม่น ปัญหาบ่มีคันดำไหม
ครับแมนครับผมเบิดมันจะเบิดปัญหาเลยนะครับผมปัญหาตามมาจะบ่มีเลยนะครับ
แม่น คือมันติดพูนแต่
มัน ราคาซุมือนี่
5-6 ปีผลจังสิมีปัญหา
แมน ราคาซุมือพอฟังนะครับดำไม่
แม่น
ครับ
ดำไหมก็บ่แพงเกินไป
ครับผม นุ่มน้ำมันก็จะแพนกล้องให้เบิ้งนะครับผม
แหนบเฮาเฮ็ดเป็นสองชั้น
นะครับ ครับบรรทุกหนักๆคุณพ่อเพิ่นกระเทศสองสันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
สำหรับแหนบนะครับผม
แม่น
เป็น
อันนั้นจะเป็นดำ
นะ
เป็น
ครับเป็นปั๊ม
ปั๊มดำ
เป็นปั๊มกับปั๊ม
ครับ
กระบอกดับนะครับผมตัวนี้
ตัวนี้สิเป็น เกียร์นิสสัน
เป็น
เป็นเกียร์นิสสันคาร์บอนครับ
โอ้เป็นของคาร์บอนแม่นบ่ครับนี่
แม่นเป็นเกียร์ของอันสี่ล้อกลางคาร์บอนเป็นฟู
เป็น โอ้
คาร์บอน
เป็น full คาร์บอนนะครับผมตัวนี้ นะครับ
แม่น
เกียร์ตัวนี้แบบเนิร์ดเลยครับผมเฟืองเกียร์แบบเนิร์ดเลยนะครับของคาร์บอนนะครับ
แม่น แม่น
แบบเนิร์ดเลยนะครับ แข็งแรงทนทานคือเก่านะครับผมและเหล็กรางน้ำนะครับผม นะครับเหล็กรางน้ำแข็งแรงทนทานคือเก่านะครับผม นะครับแบบยางหนานะครับเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ยางหนาตาช้างโลดนะครับผมสำหรับเหล็กนะครับ
ฝาท้ายนี่มันจะ ส่วนบนนี่มันถอดได้ ส่วนบนก็ถอดได้
ครับ ฝาท้ายนี่
แม่นส่วนบนนี่ก็ถอดได้
สามารถถอดท่อนบนได้นะครับผม
แม่น
นะครับ
ถอดล่างก็ไขลงได้
แค่ของบ่หนักปานใดก็สามารถจะถอดได้นะครับผม
แม่น
นะครับจังสิบ่ได้เกะกะ เวลามันถูกหน่อยๆนะครับเปิดท้าย
ครับ
อันนี้ลูกค้าสร้างพื้นเรียบบ่ครับคุณพ่อ
แม่นมันจะคันดำมันเป็นพื้นเหลี่ยมได้มันจะลงง่ายกว่ากัน
มันจะไหลดีเนาะครับเนาะมันจะไหลดีมันจะบ่เกาะนะครับ
แม่น แม่นยามมันถูกดินมันถูกหยังมันลงง่าย
แมน ครับผม แมนส่วนมากรถดำก็จะมีแต่แผ่นเรียบนะครับผมจะมีแต่แผ่นเรียบนะครับผม
แม่น
บ่มีแผ่นลายนะครับ
แล้วก็มาเพิ่มไฟ ข้างอีกไฟท้ายไฟลี
ตัวนี้เป็นส่วน
ไฟเลี้ยว
เพิ่มเติมนะครับเนาะสำหรับเดือนนี้นะครับ
แม่น แม่น
เป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับสำหรับไฟ
บางคนบ่ได้เพิ่มบ่
มันโคตรมาได้
มีไฟ เลี้ยวไฟรีนะครับมีไฟเลี้ยวไฟรีนะครับทั้งด้านข้างนะครับ ถ่ายสองข้างเลยนะครับผมนะครับ ไฟเลี้ยวไฟรีนะครับสำหรับยางกับเบอร์เดิมนะครับเนาะเบอร์เดิมนะครับ
แม่น
ใส่เบอร์เดิมนะครับยี่ห้อเดิมนะครับผมสำหรับยาง
เจ้าของสินอนรับบ่น้อมื้อนี้เห็นแล้วมื้ออื่น
นะครับ เผาลอยนะครับเผาลอยนะครับ ยางกับเบอร์เดิมนะครับ เบอร์เดิม
บ่แม่นขั้นเก่าเด้นี่ขั้นใหม่
ครับคันไม้นะครับผม เกียร์นะครับเกียร์กับ เพิ่นเขียนไว้ให้เลยนะครับสำหรับผู้เข้าเกียร์บ่เปลี่ยนมันก็เขียนไว้ให้เลยนะครับผม <laughs> เขียนไว้ให้เลยนะครับ มันอยากสลับกันกับเกีย
สองมื้อเด้อ
จัดแค่นี้
ร์กระบะเฮาอยู่เนาะครับเนาะ
เป็นน้ำหยังจ้ะวะ
ครับ สำหรับดำคันนี้นะครับ สวยงาม สวยงามบ่พอนะครับแข็งแรงทนทานพร้อมเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ
แถมโดเรมอน2ตัว
<laughs> แผ่นให้มันเบิ่งนะครับ แผ่นโดเรมอน2ตัวนะครับคุณพ่อเพิ่นมานะครับผม ครับ สำหรับดับนะครับผม ส่วนมากพี่น้องก็จะสั่งจองในเรื่องรูปแบบของ โฟร์วิวดำหลายเนาะครับคุณพ่อเนาะนะครับ
แม่นแม่น
สั่งจองในเรื่องของรถดำหลายนะครับผม
เป็นโฟวินดำเลยครับ
ไปง่ายมากง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับผม
แม่น
แก้พืชผลทางการเกษตรนะครับของพี่ของน้องนะครับไปขายนะครับผม จังสิบ่ได้ไปกุ๊กกุ๊กกุ๊กกัวขนลงนะครับ ไปหอดกะเทบึ้มหลอดเลียนมาเอาไหม มันก็ง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับ
ลังเจ้าก็สั่งเป็น เครื่องสูบเดียวคูโบต้า
พี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับผมเบอร์ท่านใดเบอร์โทรนะครับผมอนุน้ำมันกะจีลงมาให้ทั้งด้านล่างคลิปเลยนะครับผมนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับคุณพ่อเพิ่นเบิ่งนะครับผมถ้าสนใจนะครับเขามาเบิ่งแล้วนะครับเห็นว่า เป็นตาสื่อนะครับเป็นตาสื่อตัวนี่นะครับโทรมาสอบถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่งนะครับคิวปัญญาบ่นะครับผมนะครับ ต่อคิวไว้นะครับผมสำหรับ การ ที่จะสร้างซื้อนะครับผมสำหรับรถอีแตนโฟวิวนะครับ จากร้าน คุณพ่อสร้างไร่เพิ่นนะครับผม เพิ่นเฮ็ดมาหลายสิบปีนะครับผมสำหรับ เครื่อง สำหรับรถสกายเลียบรถ อีแตนนะครับรถดัดแปลงนะครับหลายๆ รูปแบบนะครับผมหลายๆรูปแบบนะครับผม บ่จากได้รูปแบบนี้นะครับสร้างรูปแบบอื่นก็ได้นะครับผม คุณพ่อสร้างไร่เพิ่นเฮ็ดได้นะครับผมสำหรับ รถนะครับผมเพิ่นสามารถที่จะ เฮ็ดตามใจพี่น้องได้นะครับผมตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับเป็นเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สี่สูบนะครับเป็นเครื่องสี่สูบเครื่อง นิสสันนะครับ 3,000 เทอร์โบนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าบ่อยากได้เครื่องสี่สูบลูกค้าอยากได้เครื่องยนต์สูบเดียวอันนี้ผสมก็ได้คือกันนะครับผมนะครับ ผู้บ่มักของแรงนะครับผู้แบบ ไป ปอกๆแป๊กๆนะหน้าบ้านนะครับผม บ่อยาก ต้องการเรื่องความแรงนะครับผมนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับผม เครื่องยนต์มีหลายยี่ห้อนะครับคุณพ่อเนาะ
แม่น
มีหลายยี่ห้อให้เลือกสรรนะครับเลือกใส่นะครับผม
ลางคนก็มักอีซู
นะครับ
เทอร์โบ
อยากได้อีซูซุอยากได้นิสสันอยากได้ มิซูนะครับตามใจพี่น้องโลดนะครับผมนะครับมาเลือกเอานะครับสั่งเอานะครับ มันจังสบายใจนะครับผมนะสบายใจลูกค้าใครกว่าสบายใจสร้างนะครับ <laughs> ให้สบายใจลูกค้าโลดนะครับ ครับทุกสิ่งอย่างนะครับ อยู่ที่ผลงานนะครับผมบ่ได้เว้าร้ายนะครับ บ่ได้เว้าร้ายย้ายห่างนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผม ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่องรบกวนคนมักเบิ่งนะครับผม ได้มีโอกาสหาคลิปดีๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตให้พี่น้องชมนะครับเรื่อยๆนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี